สวัสดีครับวันนี้เรามาร้านอะไรครับ <laughs> หาชื่อร้านกันหาชื่อร้านนะ
SNSHI
อันนี้รสซูชิ
ซูชิ
ไอ้อะไรนะ
ซูชิ
ซูชิ มากินแล้ว
กิน อะไร
ดูเมนูกันก่อน
ฟิโกค่ะ กินคนเดียวด้วย
เฮ้ยคนเดียวได้ไง
มีนี้ด้วยครับ
เพราะว่าคนอื่นกินก๋วยเตี๋ยวกันหมด
นี่ แซลมอน ซอส ซีอิ๊วงา วิธีหักตะเกียบนะครับ จับมา แลกอยู่ในซองครับ ดึงออกมาเลย หักเลย
ครับยา
เฮ้ยท็อป <laughs> มึงยากไง โชว์โง่ให้โลกรู้ใช่ไหมเลย
หรือเราจะหักฝั่งนี้ก็ได้
อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
เฮ้ย ไหนโชว์ดิ
เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ วิธีหักตะเกียบของ ประเทศ ญี่ปุ่น
ถามอยู่นั่นแหละ
ขอโทษ
ไม่หายหรอก
มันเจ็บจริงๆ ถ้าไม่เจ็บไม่ร้องหรอก มันแข็งว่ะ เร็วกิน
ไม่เอา
นี่กินนี่
กิน
จานสั่งมานะ
ไม่เอากินก่อนเลย
ดีกัน
ไม่ดี
คำหนึ่ง คำเดียวคำเดียว เนี่ยเร็วๆ
คำเดียวคำว่าอะไร
หยดคำว่ารัก เร็ว
ไม่เอากินก่อนเลยไม่กิน
เร็วเร็ว
ไม่เอางอนอยู่เห็นไหมไม่เอาเดี๋ยวกินเอง
คำเดียว คำเดียว
เขาต้องกินกับชาครับนี่กินกับอะไรเบอร์รี่ <laughs> น้ำเบอร์รี่ ไงครับอะไรฮะ
อืม
บอกความในใจหน่อย
ไข่กุ้งติดฟัน
รู้สึกไงบ้างอ่ะ
ไม่อิ่ม
กินอิ่มแล้วครับรู้สึกไงบ้างครับ
ซาลังเฮโยไง
พลังเดียวแล้ว
แต่มีโยพ่องญี่ปุ่น
เงินน่ะหามายากนะผมจะบอกให้ ใครที่กำลังขอพ่อแม่หัวส่งจ่ายอยู่นะ จงระลึกเอาไว้ว่า อย่าใช้เงินสิ้นเปลืองมาก ผมไม่ได้แบบ ขี้โม้นะครับผมทำงาน MK MK MK